สบายดีน้องสายละมันนี้ทีมารด้พี่อั๋นท่นถ่ายมาย่เนี่เป็นแบบถ่ายซีเซตซีหาเจ็ดขับโง่า,งามตานนี้ดอกงานงมหน่อยไม่ใหม่เอาใหมา่ตรงเหือเอเเ้อเนี่ยใหม่เศษใหม่เดือเนี่ยเละเปลี่ยนออกจากตัวนั้นตัวนั้นมันหยักแข้งนะ mình về đó mà cả đây sóng tệ tôi nội cấp mỗi ngày này cô đấy bộ kim đúng cả bộ bà nó nhà đà mã được nhé có mi nhang đá mà đi vô hệ tường xưa xưa cứ đục mét đục mét đục át nào này đã เท่ไหนมันคือของเถะเขาโมีเงินสื่อสายงบหน่อยอาศัยฝีมือเอามาดีวิเวงให้เวงสันสันทำนี้แหละเนาะขอขโมกขับใจฝากกดไลค์กดแชร์ัน่อยเด้อติดตามให้แน่ใจ